พงถูกต้อง พงนะพงใส่อันนี้ซะก่อนไม่งั้นมัน
ค่ะ
นะ
ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งอะคะเทเลยเราเทให้เขาเลย
ไหวปะเนี่ย
มีปะวะหรือเราไม่มี
อยู่ฝาครับพี่อันหนึ่ง
แล้วถาดตีหัวเลยนี่
โอ้ย มีครับมีครับไหมนี่
มาเลยค่ะเทเลยดีกว่าแปะบ้าแปะบ้าแปะเหอะเดี๋ยวโดนว่า
นี่ ได้ไหมวะ อย่ามามองยิ้มจิ้มตาแตก
ไม่ชอบเลยอ่ะอันเนี้ยมันนอบเหนียวแกะยาก
เอาไม่ออกเอาออก
โอ้ย
โทษนะคะ
เหนื่อยว่ะ
ทำไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ
เออไปนอนไปนอน
เดี๋ยวเขียน X by คุณคมเบเกอรี่
โคมบาร์วันนี้
ทำไม่เป็นว่ะอย่างนี้ไม่ถูกเหรอวะ
มันเบี้ยวไม่เห็นเหรอเลยนี่
คุณคอมี่
อ่ะถือ
โปรดักต์ไฟลับ
ขอโทษเทหกเบา
วันนี้3
อย่างนี้เหรอ
หมดเดือนหน้าฮะ
ไม่ใช่อันนี้มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ๆไปครับ หมดเดือนหน้าครับ
อันนี้อันใหญ่อยู่ตรงนี้ มันต้องถอดออกก่อนไม่ใช่
มันครับ
ฉันเขียนคอมมี่แอนจิ๋ว
โอเค
อันใหญ่มันต้องอยู่อย่างนี้อันนี้มันจะเข้ายังไงอ่ะ
อยากจะเป็นนักร้อง
ขอแกะออกนั่นเก่าออกให้หมดก่อนได้ไหม
ไม่ถูกหรอ
อันนี้
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวออดิตมา
อยู่นี่
อันนี้มันอยู่นี่ไม่นะอันใหญ่อ่ะมันอยู่นี่พี่ตองแล้วมันจะใส่ยังไงอ่ะ
คุณจะวางที่โต๊ะไม่เป็นโต๊ะสะอาด
อันหมายถึงหัวเนี่ยมันต้องถอดออกก่อนนะพี่ตองเข้าใจปะ
แล้วใส่ตรงไหนใส่ตรงไหน
เนี่ย
เล็บกุดแล้วแบบไม่ออกเลยอ่ะมันแป๊บนึงคุณคมอย่าบีบอย่าบีบกัน
แล้วไงต้องปั๊มลง
อ๋อเออ
ปั๊มลงแล้วหมุน
เอาหมุนหมุนหมุน
ฝากไว้กัน
ทุกคนอย่างนี้
ไปหมุนอะไรกลางอากาศเล่าเดี๋ยวกดให้เอาหมุน
อะไรอะไร
อะไรกันเนี่ยสองคนนี้เฮ้ย
อะไรกัน
รีบกลับบ้านกันไหมเนี่ยเร็ว
ก็มันต้องหมุนวงแหวนใช่ป่ะ
ได้แล้ว
วงแหวนอยู่แค่ตรงเนี้ยจอยหมุนอยู่ได้แล้วมันจะเข้าเกลียวกับอะไร
คืนนี้จะได้นอนไหมเนี่ย
มาสิ
โอ้ยเหยียบเท้าอีก
เอ้า เฮ้ยเร็ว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  ไป
ต้องประกอบรอกะเช้ามาทำงานไง
เสร็จแล้ว
รอเข้าเช้าไปเลย
รอตื่นเช้าไปเลย
เดี๋ยวขึ้นอีกนิดนึงได้ปะ
มันติดแล้วขึ้นไม่ได้ก็เขาไว้ล็อกอันนี้ไง
กว่าจะหลุด
ไม่ถูกหรือ
ไม่ก็มันยังก็ต้องขึ้นหน่อย
อ๋อ
ย่อย
เอ้า
มา
เอาออกมาก่อน
เธอเอาลงได้ไง
เดี๋ยวเราลองดูใหม่ว่าเราเหลืออะไรที่เรายังไม่ได้สต็อก
สรุปว่าต้องเอานี้ลงไปก่อน
เย้เย้เย้
เย่เย่เย่
สรุปว่าต้องเอานี้ลงไปก่อน
คบกับจิ๋วอยู่และชมกับจิ๋วรู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้รอบเช้าเพราะเมื่อเช้าเขา feedback ว่าเราไม่สต็อกแก้วไอ้เราไม่ทำ
แล้วอันนี้ค่อยหมุน ถูกปะ ต้องคลายนี้ลงมาก่อน
ใช่
อะไรให้เขาเลยใช่ไหมเราก็บอกเขาว่าเออโอเคเรารีบกลับนะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราฝากจดไปเลยก็ได้อะบอกว่าเออพรุ่งนี้ใครอยู่เราไม่ได้ทำวิปครีมให้ขอโทษแต่เราสต็อกฝาแล้วอะไรอย่างนี้แล้วเออรบกวนฝากนิดนึง มิกมีไหมไม่ได้ทำอะไรพรุ่งนี้เขามาถึงเขา
มาแล้วเขียน
มิกไม่มีคิดโอเค
จะได้รู้ว่า เขาต้องทำอะไรเออ
พี่รอช้าพี่กะเช้าโทรมา ที่พี่โอ๊ตโทรมาฝาก
ขอกระดาษ
ว่า
จิ๋วกระดาษเลยนะ
คือมี
กระดาษอันหนึ่งครับในเครื่องปริ้น
พี่โอ๊ตโทรมาบอกฝากให้หนูเอาเสื้อไปให้หนูเอากลับไปแล้วแต่ว่าเขาขอให้ปริ้นยอดเซลล์ยอดขายช่วงเวลาค่ะ
โรสเอาอะไรอีก เอาเซลลไหมเอาเซลลด้วยไหมหรือเอาอะไร เนี่ยค่ะเนี่ย เย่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 
Item Sale List
โอเคค่ะเป็น hourly นะคะ hourly sale นะคะ
ค่ะ
หมดแล้วใช่ปะ
อันนี้ค่ะจะบอกเลยว่า 10 โมงถึง 11 โมงขายอะไรไปบ้าง
ค่ะ
จิ๋ว จิ๋วครับ
ใส่กระดาษไปเยอะยัง
แล้วก็ขอเบิกกาแฟกับนมกลับไปทำที่บ้านด้วยค่ะ
ขอกระดาษแผ่นหนึ่งครับ
อะไรนะ
เขาบอกก็ขอเบิกกาแฟกับนมกลับไปหาทำที่บ้านนะเขา
เบิกไปเลยลูก
กระดาษหนึ่ง
โทรมา
เบิกไปเลย
แผ่นครับจิ๋วกระดาษแผ่นแล้วเขียนเลยว่ามีเหลืออะไรบ้างนะ
ได้มา
ไซรัป2 ขวดเต็มครับ
จดเลยค่ะบอกว่าเราขอโทษเพราะเราจะต้องรีบกลับไปอะไรอย่างนี้
ไซรัป2 ขวดเต็มครับ
ไซรัปมีอยู่2 ขวดเต็ม
ครับ
พี่นี่
คาราเมลโอเคครับ choc chip เหลือนี้สตรอเบอรี่เต็ม
ลาตีนี้อีกยาวไกล
คาราเมลโอเคนะ
คาราเมลครึ่งคาราเมลซอสคาราเมลซอสช็อกโกแลตซอสสตรอเบอรี่อย่างละครึ่งครับ choc chip กลับมาเติม
คาราเมลช็อกโกแลต
หยิบไม่ถึงอ่ะอัน เฮ้ยนี่ไซส์ใหญ่ไม่เอาคมเอ้ยโทษทีเอาตู้นี้
จิ๋ว
ฝาเล็กแฟดมีไหมแฟดมีไหมหมด
พลัง
ฝาแบน โอเค
งั้นก็ choc chip เราไปเอามาเติมเลยดีกว่าเพราะผม
choc chip เติม
เดี๋ยวเราเติมเลย
สลัดเต็มวานิลา mix เหลือ1 ใน 4
มี1/4
ครีม mix 1 ใน 3
มามากลับแล้วเหรอ
คาปู mix เต็มโหล
พี่เป็น hourly sale ให้นะคะเป็นช่วงเวลาว่าช่วงไหนขายดี
คาปูมิก
คาปู mix เต็ม
เราจะได้ใส่กำลังคนว่าตอน
เต็มโถนะ
มี 2 อัน
เช้าว่าเรามากี่คนเรากี่คนเราก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นที่2 ชุด
สองอันเนาะ คาปูมิกมีอยู่2 อันเนาะ
เราจะได้แบ่งกันดูกะเช้ากะบ่ายค่ะ
ดอยคำเหลือดอยคำไม่ต้อง
เราก็ไปเอามาดิดอยคำ
มีอยู่2 ขวดในนี้
อ๋อดอยคำมี2 ขวด
แต่ขวดละนิดใช้หมดก่อนแล้วกัน
ไปจะได้กลับบ้านไอ้บริเชฟปิดเลยค่ะปิด
มี3 เลยเหรอ
พี่เจมปิดเตาเลยไหมคะ
ดอยคำมี3 ข้างในอ่ะ3 ขวดเลยอ่ะ
ชัดดาว
บอกว่าอยากให้ใช้ให้หมดก่อนเราออกใหม่แล้วกันนะ
โอเคเหลือชิ้นเดียวครับ
อันนี้อีกชุดหนึ่งละอันนี้ชุดนั้นแม็กได้เลยค่ะ
อันนี้คือเราต้องล้างข้างในใช่ป่ะพี่
โอเคเหลือแบบ แค่หมดแล้วนี่แก้วเดียว น้ำกีวีมีอยู่
บอกว่าแกได้ปิดอันนี้แล้วเดี๋ยวค่อยปิดอันนี้นะหนูปิดเลยนะคะพร้อมข้างใน
หรอคะแค่แก้วเดียว
สา
อยากได้ hand cream อ่ะ
พี่เจมส์กระเป๋าพี่เจมส์มีอะไรบ้างอ่ะ
มีแว่น
55 9
กระดาษ
เหมือนจะหาย
59
อ๋อพี่เจ๋อไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าหนูได้ชุดเดียว
เออแล้วชุดนั้นราคา15 ถึง 19มีไหม
ขอโทษค่ะ
เนี่ยค่ะ ชุดที่หนูได้อันเนี้ยเออ15 ถึง 19
นี่หนูไม่มี
อ๋อ
หนูเย็บให้แล้วค่ะ
มันจะไม่มีเพราะว่า น้ำพี่ต้องซีหลอกให้
แล้วก็
เราจะเขียน
ขอบผง black tea ครับผงเนสทีเขาบอกข้างบนเจียวยิบถึงไหม
เออนี่ก็เก็บทันนะโอเคเลย นึกว่าจะไม่ซะแล้ว
โทษนะคะพี่เจมส์ระวังหัวนะ ของอะไรอะคม ชานมเย็นเหรอ
Black tea ครับ black tea กระป๋องสีเขียวครับที่ไว้ชงชา ยี่ห้อขึ้นต้นด้วยตัว N นะครับ
อ๋อเห็นแล้ว
อีกรอบนึงจะพูดชื่อแล้ว
พี่ช่วยหยิบไหม เดี๋ยวจะเอาอะไร
เอาอันฝาเขียวอ่ะ
บอกก็ได้นะช่วย
ขอบคุณค่ะพี่
มันไม่มาหยิบเองดูมันชอบแกล้งจิ๋วอ่ะ
นิสัยนะโคม
ผมชอบแกล้งมันรู้อยู่ตรงไหนแล้วไม่
ลงหมดเลยนะ
นู่น โอเลี้ยงเตยไปถุงไหม
เติมอีกถุงเลย คมวันนี้ไม่มีกล่องเหรอ
ใครเห็นกล่องของผงมะนาวบ้างครับใครเห็นกล่องผงมะนาวบ้างครับ
เย็นน้ำตาล